สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามอยู่ทางแฟนเพจของผมนะครับผมเท้งนะครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิวันนี้เช้าวันอาทิตย์พวกเรามากางเต็นท์รับสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลกันนะครับพร้อมกับว่าที่ผู้สมัครสกในเขตบางแคแล้วก็ในเขตภาษีเจริญนะครับที่มาที่ไปของการมาตั้งเต็นท์รับสมัครสมาชิกในวันนี้เพราะพวกเราเชื่อว่าประชาธิปไตยไม่ใช่แค่การเลือกตั้งถ้าการเมืองดีจะไม่ได้มีแค่การเลือกตั้งนะครับถึงแม้วันนี้จะผ่านการเลือกตั้งมาแล้วปีกว่าๆพวกเราก็ยังลงมาพบปะกับพี่น้องประชาชนเพื่อพูดคุยกับปัญหาต่างๆในชุมชนต่างๆและรวมไปถึงการรับสมัครสมาชิกพรรคด้วยเพราะพวกเราเชื่อว่าพรรคการเมืองที่ดีจะต้องเป็นพรรคของมวลชนจะต้องเป็นพรรคที่สมาชิกทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงนะครับในส่วนร่วมกับพรรคอย่างแท้จริงนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับพี่อำนาจปันเผือกนะครับว่าที่ผู้สมัครสกเขตบางแคของเรานะครับอยากจะให้พี่อำนาจเล่าบรรยากาศในวันนี้นิดนึงว่าวันนี้มาในหมู่บ้านเพชรสยามสามแห่งนี้เป็นยังไงที่มาที่ไปมีปัญหาอะไรแล้วก็ผลลัพธ์จากการมาตั้งเต็นท์วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับวันนี้เรามาที่หมู่บ้านเพชรสยามสามนะครับเพราะว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่พื้นที่ต่ำนะครับพื้นที่ต่ำแล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขัง ไม่มีทางระบายน้ำนะครับก็เลยรับความร้องเรียนมาจากพี่น้องประชาชนบ่อยครั้งมากนะครับล่าสุดนี้ก็ทางสำนักงานเขตบางแคนำหินคุกมาปรับหน้าศูนย์เยาวชน ในโอกาสหน้าเนี่ยเรา คุยกับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเพชรสยามสามแล้วว่าอยากจะให้ยกระดับถนนเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหา น้ำท่วมขังซึ่งบางจุดเนี่ยผิวการจราจรก็พังแล้วบางจุด การจราถนนมีพื้นที่ต่ำนะครับสมควรที่จะ รับการปรับปรุงดูแลแก้ไขจากสำนักงานเขตบางแควันนี้เราจึงมา มาดูมาประชาสัมพันธ์มาฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเพชรสยามสามแล้วก็ถือโอกาสที่จะมาตั้งเต็นท์รับสมัครสมาชิกพรรคในโอกาสเดียวกันนะครับแล้วก็ ผมกับสสณัฐพงศ์สสเท้งเขตบางแคแล้วก็ผู้สมัครจากพรรค ก้าวไกล เขตภาษีเจริญก็ได้เดินเยี่ยมพี่น้องประชาชนเกือบทุกหลังคาเรือนนะครับสอบถามความเดือดร้อนความต้องการที่แท้จริงของพี่น้องประชาชนครับวันนี้ก็รับสมัครสมาชิกพรรคได้จำนวนเกือบเกือบยี่สิบคนแล้วใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวหมู่บ้านเพชรสยามสามแล้วก็ละแวกใกล้เคียงที่ให้การสนับสนุนพรรคก้าวไกลในครั้งนี้ด้วยนะครับขอกราบขอบคุณครับ
ก็จากบรรยากาศที่พวกเราเห็นนะครับต้องบอกว่าที่มาที่ไปของวันที่เราต้องมารับสมัครสมาชิกณตอนนี้อย่างแข่งขันก็เนื่องด้วยเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญ หกสิบ ที่บิดเบี้ยวระบบทุกอย่างไปนะครับทุกท่านต้องไม่ลืมว่าขณะนี้เราหมดบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ หกสิบ แล้วนะครับแปลว่าทุกพรรคการเมืองที่จะส่งตัวแทนผู้สมัครสสลงได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้า จะต้องมีการแต่งตั้งตัวแทนพรรคประจำจังหวัด หรือในเขตนั้นๆจะต้องเป็นสาขาของพรรคซึ่งเงื่อนไขได้กำหนดเอาไว้ว่าการแต่งตั้งตัวแทนพรรคประจำจังหวัดได้จะต้องมีสมาชิกพรรคในเขตนั้นๆไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนหรือถ้าในกรณีของเขตบางแคครับพวกเราต้องขยันกันมากหน่อยเพราะว่าเป็นที่ทำการของสำนักงานใหญ่พรรคต้องตั้งเป็นสาขาของพรรคซึ่งต้องมีสมาชิกพรรคไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคนก็พี่อำนาจทำงานเหนื่อยหน่อยนิดนึงนะครับกับผมด้วยนะครับก็ที่ผมบอกว่าย้อนแย้งก็เพราะว่าทุกท่านจำได้ไหมครับว่าการเลือกตั้งปีหกสองที่ผ่านมากกต.ให้เหตุผลของการคำนวณสูตรบิดเบี้ยวบอกว่าทุกๆเสียง ไม่ตกน้ำทุกเสียงมีความหมายเราเลยได้จำนวนสสได้จากสสพรรคเล็กเข้าไปเนี่ยเยอะแยะเต็มสภาไปหมดเลยนะครับในขณะที่เขาบอกว่าทุกเสียงมีความหมายแต่ในขณะเดียวกันเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญได้ลงล็อกเอาไว้ว่าคุณจะส่งผู้สมัครสสได้เนี่ยคุณต้องมีสมาชิกในเขตไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าถ้าพรรคไหนก็ตามต้องการจะรวบรวมเสียงปาร์ตี้ลิสต์ให้ได้เยอะๆเนี่ยถ้าเขาไม่ชนะเสียงของสสเขตเนี่ยเขาก็ต้องส่งผู้สมัครหลายๆเขตใช่ไหมครับทีนี้พอเขาจะส่งผู้สมัครหลายๆเขตถามว่าเขาจะส่งได้ยังไง ต้องเป็นพรรคการเมืองใหญ่อย่างเดียวเท่านั้นหรือเปล่าที่จะสามารถหาสมาชิกพรรคไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนได้ครบทั้งสามร้อยห้าสิบเขตทั่วประเทศได้พอถ้าคุณส่งไม่แค่ไม่กี่เขตเนี่ยคุณก็อาจจะไม่มีสิทธิ์ได้สสในสภาเพราะว่าคุณต้องได้ เจ็ดหมื่น กว่าเสียงขึ้นไปต่อสสหนึ่งที่นั่งนะครับนี่จึงเป็นความย้อนแย้งของรัฐธรรมนูญหกสิบที่บอกว่าในมุมนึงคุณตีความเข้าข้างตัวเองในวันที่ การเลือกตั้งปีหกสิบสองที่ผ่านมาแต่แต่แต่ในขณะเดียวกันเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญก็ล็อกเอาไว้ว่าพรรคเล็กเนี่ยก็ส่งได้ยากรวมถึงพรรคก้าวไกลของเราเองนะครับที่วันนี้พวกเราต้องมาลงรับสมัครสมาชิกกันอย่างแข่งขันเนี่ยเพราะว่าพวกเราต้องการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ทางการเมืองที่ไม่รู้ว่าจะมีการเลือกตั้งอีกเมื่อไหร่และเราต้องหาสมาชิกให้ได้ตามเกณฑ์ตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะครับก็นอกจากเขตเราแล้วนะครับจริงๆในเขตอื่นๆในกรุงเทพมหานครนะครับอย่างเขตภาษีเจริญทางน้องนินเองก็มีการวางแผนที่จะไปลงรับสมัครสมาชิกด้วยไม่แน่ใจว่าตอนนี้จำนวนสมาชิกในเขตภาษีเจริญเนี่ยมีประมาณกี่คนครับตอนนี้
ราวๆสามสิบคนแล้วครับแต่ยังขาดอีกเยอะเลยยังต้องการประชาชนคนภาษีเจริญหรือว่าเขตไหนก็ได้นะครับที่พรุ่งนี้เราจะไปพบกันที่รถไฟฟ้าสถานีบางหว่านะครับถ้าการเมืองดีครับคนภาษีเจริญครับออกมาเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองออกมาเป็นส่วนหนึ่งของ การเปลี่ยนผ่านของการเมืองครั้งนี้นะครับเรียนเชิญครับผม
ก็พรุ่งนี้เนาะตอนห้าโมงเย็นที่สถานี บี ที เอส บางหว่านะครับพวกเราจะไปตั้งเต็นท์อย่างนี้นะครับแล้วก็ทยอยกันไปทีละเขตทีละเขตช่วยกันให้ได้ครบหนึ่งร้อยคนทุกเขตเพื่อที่การเลือกตั้งครั้งหน้าเราจะสามารถส่งตัวแทนผู้สมัครสสได้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็การเมืองในสภาเป็นหน้าที่ของพวกเราชาวก้าวไกลที่จะต้องผลักดันการเมืองในระบบไปแต่ในขณะเดียวกันตามเงื่อนไขรัฐธรรมนูญต่างๆที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้พวกเราเห็นชัดแล้วว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่พวกเราต้องช่วยกันรณรงค์และผลักดันต่อไปเพื่อให้อำนาจสูงสุดกลับมาเป็นของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับขอบคุณครับ